อาวุโสชาย1 เดือน อาวุโส หญิง1 เดือน ถึงกับร่องกับ60ถึง68 1 เดือน ถึง3กับหญิงเหล่าอีก1 เดือน ซึ่ง two in one เกตนี้นะครับ in one พัดลมหนึ่งตัว ซึ่งที่ in one เกตที่7 พัดลมหนึ่งตัว
มาร่วมใจกันจับมือกันเพื่อวันสดใส
ซึ่งใครที่ in one เกตนี้แล้วเกตนี้
พลิกโฉมเมืองหาดใหญ่ด้วยหัวใจคนคุณภาพ
เกต 12 เอาไม่ใช่เกตรอบเกต 10ใช่ไหม เกต
เศรษฐกิจสร้างสรรค์เทคโนโลยีจะก้าวไกล
10ปุ๋ยอีกหนึ่งกระสอบ 100 บาท
สังคมน่าอยู่แจ่มใสสิ่งแวดล้อมจะยั่งยื
ครับ ปุ๋ย ใช้พันไม้ ซึ่งน้องนั้นมีรางวัลที่ว่าเราซุ้มมันเจนจบ
น
ใครจบที่11 นะ 11 ที่รางวัลคือเราจัดวันที่ 11เราจัดให้เลยที่รางวัล
สาครทองมุนีรู้หน้าที่ทุกด้าน ขอรับใช้เทศบาลนครหาดใหญ่ถิ่นเมืองนี้เน้นย้ำในทุกๆด้านโปรดเลือกสาครทองมุนีเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ต้องรุ่งเร
เพราะผมคือผมจะแจกรางวัลไม่เหนือที่อื่น ที่อื่นจัดยังไงผมไม่รู้ แต่ผมจัด เป็นรางวัลที่มีคุณค่า ได้ไปแล้วประทับใจ อาจจะว่าเราไปไหน
ือง
มันมีนาฬิกาดูเอ้ยได้จากรางวัล
จริงใจชัดเจนโปรดเลือกสาครทองมุนี
วูดบอล มีหมวกใส่
นโยบายนั้นมากมีแก้ปัญหาจราจร
ได้จากฟุตบอล นะ หรือว่า มีพัดลมเย็นๆนอนเอกเด็ก
กำจัดยาเสพติดการศึกษาและสิ่งแวดล้อม
ได้จากฟุตบอล ไม่ใช่ว่าไปแข่งขันแล้วกินข้าวก่อน
ท่องเที่ยวปลอดภัยแน่นอนโปรดเลือกสาครทองมุนี
ใช่ไหมอันนี้เราเล่นแล้วต้องมีความสุข
สาค รทองมุน
กลับไปมีความโอ้ ยังคิดถึงสวนสาธารณะหาดใหญ่อยู่
ี พร้อมแล้ววันนี้เพื่อ
มีความทรงจำ
มีความ
ถ้าหนูได้
ประชาชน
พี่
160นี้ได้ไหม
พี่ขายังไงก็ให้หนูติดไม้ติดมือกลับไปบ้านมั่งได้
ถ้า
คิดถึงพี่
ฟังนะ
หนูได้คะแนน160 นี้
เอาฟังนะถ้าหนูตีคะแนน160แต่ลงเลขท้ายด้วยอะไร
เลขศูนย์
เลขศูนย์ถ้าว่า ผมในฐานะผู้มอบรางวัลผมตั้งศูนย์เป็นตัวหลัก ผมให้แต่ผมจะตั้งเลข3เป็นตัวหลักต้องตีให้ลงเลข3นะ
หาดใหญ่จะต้องเจริญหากเราร่วมเดินไปพร้อมๆกันอุปสรรคจากขวางกั้นข้ามไปพร้อมกันด้วยใจนี้ ตั้งใจขันอาสาแก้ปัญหาในถิ่นนี้สาครทองมุนีมาวันนี้เพื่ออุทิศตนสำนึกรักบ้านเกิดแก้ปัญหาให้ประชาชนพร้อมใจอุทิศตนโปรดเลือกสาครทองมุนี จริงใจชัดเจนโปรดเลือกสาครทองมุนีนโยบายนั้นมากมีแก้ปัญหาจราจรกำจัดยาเสพติดการศึกษาและสิ่งแวดล้อมท่องเที่ยวปลอดภัยแน่นอนโปรดเลือกสาครทองมุนี สาครทองมุนี สาครพร้อมแล้ววันนี้เพื่อประชาชน สาครทองมูดี กลุ่มคนคุณภาพสาครทองมุนี กลุ่มคนคุณภาพ